คุกข้อมันเลย
ยืนโกบะขามาละ ทันมันจอดเท่ากับเดินใช่หรอ
เรื่องหัวฟู
มันมาจากไหนโทรหามัน
โทรหาหน่อยถ้าเกิดว่ามันหอดนี่
เออมันขี่ผ่านไปแล้วมัน
มันน่าใส่ออกไปเลย
ขี่มาสองคน เพื่อโทรศัพท์ให้มันไป
แต่การให้กับ
โทรหามันหน่อยมันมาไหน บอก มันไปแล้ว เป็นแต่หลังมันขี่ ตัวมันสอนมาสองคน นี่
มีแม่นปะ ที่บอกคนเหมือน มองไม่
มันยินโทษนะมัน
ฮะ
ย่างขามาหาเราอยู่นี่ละ
ว่า
คุณยายเรามาหาหยัง หัวใจอะไรยะนี่ห่วยมึงจักอยู่ว่ามันสิทำไหม มึงมาไงกูหนีบ้านนี แต่ว่า ถ้า ถ้าจะไปห้องออกจากนี้แม่นว่ามันบ่อยู่หั้นมันอยู่หม้องดอนป่าพุทธศาส
ไม่เคยเห็น
แต่ว่าสิว่า
ตกใจ
แต่คุณหมอมันว่าเป็นผู้ชายเลย
ภาษา
ภาษามันสิเป็น เราก็ขี่ไปจอดเรือนพู้นแหล้วเรายากรถ
ถ้าเป็นท่อนข้างหน้านี่ เป็นที่เป็นที่ว่าฮอดนี่ แม่นบ่ เอาไปเป็นข้าวเดี๋ยวนี้
ก็ได้ลงไปหาข้าวเดียวอีหลี